หลังจากน้องข้าวหอมให้อาหารเป็ดนะคะ น้องข้าวหอมก็มาเตรียมตัวลงเรือค่ะ ไปเจอกันในเรือนะคะ ไปกันเลย พ่อล็อกรถแล้วเหรอ นี่ค่ะพี่ๆ ระหว่างรอหลีหมึกนะคะ น้องข้าวหอมก็ตกปลาตัวสองซี่พังๆค่ะ
อืม
นี่
สวย ๆ เลย
ค่ะ นี่ได้ค่าขนมไปอีกค่ะ
อ๋อ หาเองนะคะ ปลาตวด
อืม ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
อืม
เราดูตาน้องข้าวหอมหลีหมึกนะคะ
โอเค
นะคะคอนเฟิร์มค่ะ นี่ค่ะ น้องข้าวหอมพร้อมแล้วพ่อพร้อมหรือยัง
อื้อฮือ
ปลาเต็มเลย
ปลาไม่ใช่หมึก อื้อฮือ มีตัวใหญ่อยู่ตัวนึงเมื่อกี้ โอ้ตัวใหญ่ตัวเดียวนะ
ที่เหลือลูกปลา
โอ้โอ้
โอ้
ของภาคเหลือง
นี่ค่ะพี่พี่ ทอดหมึก
ทอดอะไร
<laughs> ทอดเหทีเดียวได้หมึกเต็มเลยค่ะ นี
ตัวให่ญ่มาก
หลายตัวมากเลยค่ะ อืม นี่นะคะ กับไก่ชิ้นหนึ่ง
ไก่ก็ไม่กินแล้วทีนี้ <laughs> โยนไก่แล้ว
นี่ค่ะ นี่แหละตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ
เอาของนายลุงเอกดูดิ
เฮ้ประจวดสองซี่เราก็มีสองซี่เหมือนกันนะ อืม โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
เด้ เด้ สองซี่จริงไหม เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่โฟกัสหก เออ สองซี่จริงไหนสองซี่
เอาไปกินบ้าง